โอเคนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft นะครับ กับช่วงรีวิว mod วันนี้เราจะมารีวิว mod ที่มีชื่อว่า StoneTomb หรือเปล่าวะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ StoneTomb อันที่แปลว่าสุสานหินนะ
Stone tomb. Stone tomb.
โอเคนะครับ ก็เข้าไปดู mod กันเลยดีกว่า แต่ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ โอเค ไปดูกันเลย ไม่พูดมากดีกว่า โอเคนะครับ อย่างแรกนะครับ mod นี้จะเกี่ยวกับว่าเมื่อเรานั้นได้เมื่อเราตัวละครของเรานั้นตายของที่อยู่ข้างในตัวเราอย่างเช่น ของที่อยู่ในตัวเราเนี่ย ถ้าเกิดเราตายเนี่ยมันจะกลายเป็นสุสานนะ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูกัน ไอ้พวกชุดเกราะด้วย เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้ผมจะบินขึ้นไปสูงๆเลยนะ น่าจะต้องสูงกว่านี้อีก โอเค จากนั้นก็ปรับเป็น Survival นี่เมื่อเราตายนะครับ เราจะ มีป้ายหลุมศพที่อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ผมจะกด respawn นะ นี่ พอเรากดrespawn มาเราก็จะ ได้เป็นกุญแจนี้มานะ นี่มันจะขึ้นว่า Open Gravestone นะ แล้วก็เป็นไอเทมที่ไม่สามารถ drop ได้ด้วย เมื่อเรามาถึงตรงป้ายหลุมศพของเรานะ ให้เรากด ไม่ต้องกด shift อะไรนะ กดอันนี้ไปเลย แค่กดคลิกครั้งเดียวไปเลย เราก็จะได้ของมาแล้วนี่เห็นไหมครับ นี่ของเหมือนเดิมทุกอย่างนะ แล้วก็เมื่อเราตายเนี่ย มันจะมีบอกด้วยว่าเราตายตรงไหนนะ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูอีกที นี่ อันนี้คือตำแหน่งล่าสุดใช่ไหมครับ -152 88 แล้วก็-34เนี่ย เดี๋ยวผมจะ บินมาอยู่ตรงนี้กัน ไม่ไกลมาก นี่ เราตายนะ เฮ้ย อ๋อ มาสองตัวโน่แต่บั๊ก นี่มันก็จะขึ้นข้างบน ซ้ายมือนะ ว่า อยู่ ว่าคุณตายตรงตำแหน่งที่ตรงไหน แล้วก็เดินตามตำแหน่งไป เนี่ยครับมันก็จะอยู่ข้างหน้าเรา ตรงตำแหน่งที่ผมตาย ปึ๊บ แล้ว ป้ายหลุมศพเนี่ยมันก็จะสุ่มไปเรื่อยนะว่ามันจะเป็นแบบไหนด้วย พอถึงตรงนี้ปุ๊บแล้วก็กดคลิกครั้งหนึ่งปุ๊บมันก็จะได้ของมาแค่นี้เองครับ ไม่มีอะไรมากก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคนที่ อยากรู้ว่าลง mod ยังไงก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ ใช้ได้ทุก mod เลยนะครับ โอเคก็ ปิดคลิปกันเลยดีกว่า โอเคนะครับก็ เพียงเท่านี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับการรีวิว mod StoneTomb นะ ที่หรือง่ายก็คือสุสานหินนั่นเอง หรือว่าเอาง่ายๆก็คือป้ายหลุมศพนั่นแหละ สำหรับคนที่อยากโหลดก็จะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะ โอเคครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย